วางให้เป็นแนวเดียวกันเลยครับ
ยกน้ำเลยครับ ยกน้ำเลย
สาธุสาธุ
โทรศัพท์วางเลยนะครับ โทรศัพท์วางเลยครับ โทรศัพท์วางเลย
วางลงนะครับวางไว้ก่อนวางออกจากตัวเลยวางลงไป ตามไปก่อนเนาะสาธุสาธุ ถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าถอดรองเท้าสาธุสาธุ มืออะไรครับไม่เอาครับ
วางโทรศัพท์ครับ
ถอดรองเท้าออกเลยครับรองเท้าถอดออกได้ไหม ถอดออกครับถอดออกครับพนมมือขึ้นครับผมมองหน้าหลวงตาเลยนะครับ ลุกครับลุกครับ ครับ
สาธุสาธุ นี่ก็จะเป็นประชาชนนะครับที่มารอ หลวงตาบุญชื่นนะครับ ที่ หน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะมี สถานที่พักรถอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับก็มารอกันเยอะนะครับ นี่ครับ ขบวนของ หลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็ ใกล้จะมาถึงหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอหล่มสักแล้วนะครับ ก็ มีประชาชนนะครับ มารอ ถวาย น้ำหรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับ ให้ ท่านนะครับ ครับผม ก็ น่าจะไปเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าท่านสิไป โคราช
ลงไปไหนก่อน โคราช
น่าจะไปโคราชอะครับ
โคราชเดียวเข้าคอนเทนต์นี่
บ่รู้คือกันนะครับผมก็บ่รู้คือกันเส้นทางไหน บ่ได้ถามทีมงานเพื่อน โอ้ย
ถวายเลยนะครับถ้ายกไม่ได้จับไว้นะครับจับไว้จับไว้จับถวายเลยนะ
มา
จับไว้ตัวจับไว้ด้วยกัน กุญแจโทรศัพท์อย่าถวายนะครับจับน้ำเลยครับจับน้ำรอถวายเลยนะครับจับน้ำรอถวายยืดตัวตรงไม่ต้องก้มครับจับน้ำรอถวายเลยนะครับ สาธุสาธุครับสาธุ
แกน้ำไม่เป็นน้ำมันต์ขวดสองขวดนะคะที่เหลือเดี๋ยวเขามาเอานะ
นี่ครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ตัวตรงไม่ต้องก้มครับตัวตรงกระเป๋าวางไว้ห่าง
โทรศัพท์ห้ามถือเลยนะครับ
ครับสาธุกระเป๋าวางไว้ก่อนยกน้ำขึ้นรอถวายเลยครับ ยกน้ำรอขึ้นถวายเลยครับยืดตัวตรงไม่ต้องก้มนะครับ
โอ้ วิดีโอแล้วอ่ะ
ยืดตัวตรงไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม กระเป๋าวางข้างเลยครับ สาธุสาธุ
เขาไม่ให้ถือโทรศัพท์ใช่ไหม
ถ่ายได้ครับถ่ายได้แต่พอท่านมาให้วางเลย
ไม่มีโทรศัพท์อยู่ในรถ
ไม่เอางั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ถ่ายให้แล้ว
ไม่ได้ให้เรา
นะครับผมตังโทรศัพท์วางลงนะครับ
โทรศัพท์วางเลยครับโทรศัพท์วางเลย
ก่อนนะครับออกมาก่อนเลยครับวาง ถวายครับยกน้ำขึ้นก่อนครับ น้ำตัวตรงไม่ต้องก้มนะตัวตรงไม่ต้องก้ม เอาไปนะครับก่อนเอาไป สาธุสาธุ ยกน้ำรอยกน้ำรอสาธุไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มสาธุสาธุ ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มหน้านะครับยืดตัวตรงมองหน้าหลวงตาครับผม จับน้ำขึ้นรอถวายเลยนะครับ
แล้วก็วางไว้
ครับผม
ถวายแล้ววางไว้เลย
เดี๋ยวเราจะเอาไปสิบคนละขวดสองขวดนะ แล้วก็ ครับผม สิบคนครับ น้ำมนต์สิบคนแจกตัวเองนะครับ ยกน้ำขึ้นรอนะครับ น้ำขึ้นรอครับผมอะไร ยกน้ำขึ้นรอครับไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะ เสื้อออกครับเสื้อออก ยกน้ำรอครับยกน้ำรอ สาธุสาธุ สาธุสาธุ ยกไม่ได้จับรวมกันเลยนะครับจับรวมกัน เอาเสื้อออกครับเสื้อออกครับผมจับไว้อย่างนี้ครับจับถวายเลยนะครับจับถวายเลยนะครับจับถวายสาธุสาธุ
เสร็จแล้วครับ ได้แล้วครับ
น้ำไว้เป็นน้ำมนต์ขวดสองขวดไว้ที่บ้านนะคะเดี๋ยวที่เหลือเจ้าหน้าที่มาเอาค่ะ
อันนี้ได้แล้วครับโทรศัพท์
ไม่กลางนะครับไม่กลางนะครับไม่กลาง วัดอยู่ใกล้ๆนี่ครับ จับขึ้นมาเป็นขาวยกน้ำรอครับ ยกน้ำรอนะครับยกน้ำรอ ไม่ต้องก้มหน้านะครับไม่ต้องก้มหน้าเงยหน้าขึ้นเลยนะครับ โทรศัพท์วางลงครับ โทรศัพท์วางลงก่อนนะครับเดี๋ยวตามไม่ข้อให้นะครับ ตามไม่ข้อหัวนะถ้าเห็นโทรศัพท์วางลงก่อนนะครับ วางลงกระเป๋าอะไรหนูกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรนี่กุญแจรถครับกุญแจรถวางเลยวางครับสาธุวางสาธุสาธุ
แต่น้ำไม่เป็น